ครับในการทำจุลินทรีย์หน่อกล้วย โดยใช้อ้อย นะครับ ซึ่งมี วัสดุในท้องถิ่นเราสิ่งแรกที่ทำก็คือหน่อกล้วยนะครับ ให้ขุดเอาทั้งโคนและราก โดยไปขุดเอาตอนเช้านะครับหน่อกล้วยก็คือ มีความสูงไม่ควรเกิน1 เมตรนะครับ จากเอวขึ้นมานะครับ ให้สังเกตดูว่าปลายใบจะแหลมเรียกว่าปลายใบดาบนะครับจะแหลมอยู่อันนี้คือหน่อกล้วย สาเหตุที่ใช้หน่อกล้วยเนื่องจากว่าในหน่อกล้วย จะมีสารเร่งการเติบโตนะครับ ถ้าสังเกตเราตัดหน่อกล้วยเนี่ยมันจะ ไส้กล้วยมันจะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ มีฮอร์โมนด้วยในการเติบโต แล้วก็มีธาตุอาหาร แล้วให้ไปเอาตอนเช้านะครับ ช่วงเช้าจะเหมาะที่สุด ขอให้มีดินและรากติดมาด้วยนะครับ ตัวนี้อาจจะ ตัดรีบร้อนหน่อยนะครับ เลยไม่ได้นะครับ แล้วก็ให้มีอ้อยนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ อ้อย ที่จะมาใช้อ้อยที่กินน้ำตาลเราเนี่ยครับ อ้อยหวานนะครับ ข้อดีของการใช้อ้อยคือน้ำตาล จะมีอยู่ในตัวอ้อยแล้วจะใช้ได้นานจุลินทรีย์ก็จะค่อยๆใช้ตัวนี้นะครับ แล้วเปลือกอ้อยเนื้ออ้อยนะครับ มันก็จะมีพวกแร่ธาตุต่างๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟอสฟอรัสแคลเซียมโพแทสเซียม สิ่งเหล่านี้จะมีนะครับและอื่นๆอีกโดยเฉพาะอย่างยิ่งในข้ออ้อยนะครับ ข้ออ้อยตรงนี้นะครับ ในข้ออ้อยจะมีสารอาหารมากเป็นฮอร์โมนนะครับเร่งการเติบโตเร่ง รากได้ดีนะครับ ในข้ออ้อยเนี่ยคุณค่าอาหารจะสูงมากนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นที่เจริญเติบโตครับเพราะฉะนั้นเราจะได้ทั้งสารอาหารได้ทั้งความหวานนะครับ แล้วก็เป็นการประหยัดนะครับ เรามีเองปลูกเองไม่ต้องซื้อ อีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับ น้ำหมักนะครับ หัวเชื้อของเราคือที่เราหมักเอาไว้ก่อนนะครับ ประมาณ1 ลิตรนะครับ สูตรของการ ทำน้ำหมักหน่อกล้วยนะครับจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ ปกติเราก็จะใช้หน่อกล้วยนะครับ วัสดุเรือสมุนไพรนี่3 กิโลนะครับเรือ3ส่วน น้ำตาลทราย1 กิโลนะครับ หัวเชื้อ1 ลิตร นะครับแล้วน้ำสะอาด10 ลิตรนะครับเรียกว่า3 1 1 10แต่ถ้าเป็นเราใช้ทดแทนโดยใช้อ้อยนะครับ ในกรณีใช้อ้อยนะครับ ตัวนี้3ส่วนหรือ3 กิโลอ้อยเราก็3 กิโลนะครับ หัวเชื้อเป็น1แล้วน้ำก็10 ลิตรเหมือนเดิมครับ นะครับขั้นแรกนะครับ ชั่งหน่อกล้วยก่อนนะครับ ให้ได้ประมาณ3 กิโลนะครับจากนั้นก็มาสับนะครับ สับเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อย่อยสลายได้ง่ายนะครับ ได้แล้ว3 กิโลเทลงในถังหมักนะครับ ต่อไปเป็นสับอ้อยนะครับสับอ้อยนะครับเอาอ้อยมาแล้วก็มาสับนะครับ ตามด้วยหัวเชื้อนะครับ ประมาณ 1 ลิตรนะครับ เติมไปเลยครับพ่อหมอนครับ เยี่ยมเยี่ยม แล้วก็น้ำครับ น้ำอีกประมาณ10 ลิตรนะครับ
น้ำเทราด
เอาแต่พอท่วมก็ได้นะครับ ปริมาณน้ำนะครับแต่พอท่วมก็ได้ท่วมไหมครับเม็ดบัวรดน้ำก็มีครับ
พอแล้ว พอแล้วพอ จักหน่อยเนาะ
จากนั้นก็คนอีกหน่อยครับ
จักหน่อยเนาะ
ครับผม ให้ข้างก็ได้ครับ
เพราะว่าจะ
เอาแต่พอท่วมนะครับ มากมันก็จะลอยนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ จากนั้นก็หมักทิ้งเอาไว้นะครับ3 เดือน ถ้ามีหัวเชื้อนะครับใช้เวลา3 เดือนในการหมักนะครับ แต่ถ้าไม่มีหัวเชื้อประมาณ6 เดือน สามารถใช้ก่อนได้ไหมได้ครับ เราสังเกตดูถ้ามีฝ้าขาวขึ้นเราก็สามารถนำมาใช้ได้ อัตราในการใช้นะครับ ถ้าเอาไปราดใบนะครับ ใบอ่อนๆพวกนี้นะครับไปพ่นใส่ใบ1ต่อ500นะครับใบแก่นี่อาจจะ1ต่อ200ถ้าราดดินก็1ต่อ 200ถ้าผักชนิดที่มันบางมากอย่างเช่นผักสลัดนะครับ ก็จะเป็น1ต่อ1,000นะครับ ยิ่งจะดีเพื่อความปลอดภัยไม่งั้นมันจะรั่วนะครับ